สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาเอาผึ้งกันนะครับ เอาผึ้ง มีอยู่สองรังกันนะครับ นี่รังหนึ่งครับ นี่ครับรังหนึ่งดำๆเลยครับดำปึ๊ดเลยครับ แล้วก็นี่รังหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเซียนขี้กระตือก กำลังจะทำคบเพลิงครับ นี่ครับผึ้งครับ รังรังไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับ เราก็มากันแล้วครับ นี่ครับ โอ้อันตรายครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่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  ปล่อยให้พานขี้กระตือกมันเอาคนเดียวครับ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว
บ่
เรียบร้อยครับ รังแรกครับรังแรกครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเขากำลังย่างมาครับ เอาเบื้องนะเอาเบื้องนะ ลงต้นไม้มาท่านได้อยู่ นี่ครับดู คนที่เมาครับ นี่ครับ บินตอมอยู่ทางเทิงครับ นู่นครับ มันมีสองหางครับ เอาครบออกมานำเด้อ เอาครบออกมานำครบเด้ มึงดับแล้วบ่ แม่นยี่บ่ มึงก็เอาลงมานำ เรียบร้อยครับ นี่ครับ มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ นะครับ นี่ครับตัวหนึ่งครับ อืมผมว่าจะมาตอดไข่อยู่ครับ
เติมปาก
อืม นี่ครับรังที่สองครับอันนี้เป็นมิ่มครับ มิ่มขี้แมงวันครับ บ่ใหญ่บ่ใหญ่ปานใดบ่ใหญ่ปานใด ตัวหางนี่ใหญ่นะหาง อันนี้เป็น ผึ้งหลวง ผึ้งหลวงผึ้งหลวง อู้หัวน้ำหวานใหญ่อยู่
คนเบิดล่ะ ปิดตา ปิดตาครับกู
นี่ฟันนี้แล้วก็สอดขึ้นไปเทิงเลย
เนี่ยเต็มเพลงเลยลูก
บ่ได้เป็นกัน
ลูกมันเต็มเพลงเลย
สอดตัวนี้ออกมา
ปิดตาหน่อยๆว่าเงี้ย
ตั้งตัวนี้อยู่นี่
มันสิหนีบ่แอดทางน่ะ
บ่ข่อยว่าเฮ็ดบ่ทันโดนปานใด
มึงปิดตาเลย
เหนื่อยวะ
ลงก่อนนะ
มีดปาดเลยมีดปาดจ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 ดเลย
นะ
เออ อืมแซ่บบ่ไผ่
โอ้นี่หัวน้ำหวาน
จ้าง
อืมหลักมามา
เอาขี้ออกได้นี่
อืมเอาปาดลงมา
ขี่เพชรเทียนบ่
มันคักแมงลูก
คุยนะคุยนะ
เนี่ย
จะลองชิมขี้มันเบิ่งหอม
อืมเอาไว้ละไว้จะเฮ็ดยา
ๆอืม
เฮ็ดน้ำหวานมันโอ้ ตุยกันตุยกัน ปาด บุฟเฟ่ต์เฮาบุฟเฟ่ต์ กินหลายแล้วสู้เด้อ ตกแรงมาเมาเด้
อืม
<laughs> อย่าหากินหลายเด้อ
แซ่บกว่ามิ้นอีก อ๋อ
อืม
ซอสสกัดอย่างดี
อืม อืม จำมา
เบิ่งเบิ่งลูกมัน
อืม
เอาซ่อนนี่ตากินนี่เอ้า <laughs>
อืม
เก็บชามะนาวจริงนะ
อืม
เบิ่งเบิ่งกินขี้เบิ่ง
จักหนึ่ง อืมถึกตอดปากเรียบร้อย
ยิ้มไหมเนี่ย
หืม มันเป็นหยัง
โอ้ย
ใครขึ้นดีกว่า นั่งหัวผมไม่ยังกู
อืมกวนเหรอวะ
ร้านจนวิน
สุดยอดเลยเดี๋ยวนี่อันดับหนึ่ง
รอดเลย อันนี้ไม่สู้
รักน้ำตาลร้านได้มาเนี่ย ถึง
อืม
รักน้ำตาล
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง ปาด กินไหมสู้บ่กินบ่
มันอยู่ใกล้น้ำเว้ยมันเลยอันนี้ได้
อืม
โอ้ยอยู่บ้านหนองแซงเด้อคันเอาได้
มีบ่
เห็นอยู่อยู่เรื่องโทนอยู่วัดนี่
เทิงกัน ยวด
หลังวัดหังหลายหังคัก
ไปเอาบ่
โอ้ยบ่กล้าขึ้นเดี๋ยว
มีคอยังจ้ะ
เห็นอยู่บ่โทนอันอันขาวๆแม่
อืม
นั่นแหละอยู่ข้างโทน อืม
ฮะขี้หอมบ่
อ๋อ
กี่ก้อนไงขนาดดิ
ตะกี้ไปเอาหัวน้ำหวานนี่แหละได้บักหลายบีบใส่ขวด
ใช้มีดใช่ป่ะ
ไม่ใช่
มีดไหมเนี่ยคุยเสียก อืม โอ้ปาดบ่ได้บ่
ตอนเป็นลมตอนยังไง
ปาดบ่ได้บ่สู
อ๋ออ๋ออ๋อมันยังน้อยนี่ก็ได้
กูว่าจะไปให้พยาบาลกินบ่ได้กินหรอก
ไม่ได้กินบ่
เราขออยู่อืม มากูกินในตู้สูเมียเพิ่นว่า มันน้อยบ่ต้องกิน ขอใช้ตอนนี้
อย่าเฮ็ดสุกแซ่บแซ่บเด้แม่มันนะคือไข่มดแดงนี่
อืม
มุกกินนั่นบ่
อืม
บ่ได้ทันสุกแล้ว
อู้เลี่ยนดิ
อืม
เอาสิเอา หวานจนเลี่ยนเลย
อิ่มแล้ว
อืม